लललल लललल मत डरती रे

អ <laughs> ្ន <risks> ក uh. Đây. À, Đây. À. Ouais, <laughs> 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 <laughs>

ハハハハ

มันต้อง แก่เหลือลือนะโอเคนะครับตอนนี้ก็จับได้แล้วนะครับผมนะนี่เราจะพาไปบ้านห้วติ้วนะไปใกล้กๆตัวน,นี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าสัรว์การเลี้ยงดูนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เมตตาผมนะครับนี่นะครับวัวกับผมสวยๆทุกตัวแน่นอนครับผมไว้เจอกันนะครับไปมื้อป่า,ากิน,นครับผมขอบคุณครับ